นี่ก็คือวัตถุดิบของเรา มีอะไรบ้าง 1. กระเทียมสับนะจ๊ะ 2. หมู 3. แตงกวา 4. เครื่องปรุงเรา มีอะไรบ้าง ชูรส น้ำมันหอย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว มีเครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ เราก็ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกตั้งกระทะให้ร้อน ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ใส่อีกหน่อยก็ได้ ถ้าไฟแรงก็ผ่อนลงนะจ๊ะ นี่ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่กระเทียมที่เราสับไว้ ใส่กระเทียมที่เราผัดไว้นะคะ ผัดให้หอม ให้หอมเหลือง หอมเหลืองแล้วก็จะใส่หมู ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ ผัดให้หมูสุก ผัดให้หมูสุกนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมมา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ดูค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะ เล็กน้อย โอ้ย ใส่ซีอิ๊วขาวสักหน่อย ผัดให้มะแตงสุกนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ มีมะแตงกับหมูก็ทำอาหารได้มื้อหนึ่งแล้วนะคะ ไปจัดจานกินกันเลย